มาละเด้ออ้ายแคนบอกข่าว เรื่องราวข่าวกระชับฉับไว ทันเหตุการณ์ข่าวรัฐบาลไทย ทันเหตุการณ์ข่าวสารทั่วไป ทุกความเคลื่อนไหวจากใจของอ้ายแคน
อยู่กับไอแคนในช่วงของไอแคนบอกข่าวเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องครับวันนี้ไอแคนมีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนโควิด -19 มาฝากกันนะครับศาสตราจารย์นายแพทย์มานพพิทักษ์ภากรหัวหน้าศูนย์วิจัยการแพทย์แม่นยำคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลวิเคราะห์สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ภายในระยะ 1-2 สัปดาห์นี้ว่าการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในประเทศไทยขึ้นอยู่กับมาตรการการรับมือการแพร่ระบาดของรัฐบาลที่ออกมาใช้นะครับรวมถึงกระบวนการค้นหาผู้ติดเชื้อและก็การสอบสวนโรคว่ามีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนวัดได้จากจำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ที่เพิ่มขึ้นถ้าในระยะ 1-2 สัปดาห์นี้จำนวนผู้ติดเชื้อใหม่ไม่ลดลงแสดงว่ารัฐบาลต้องปรับมาตรการที่ออกมาให้เข้มข้นมากขึ้นซึ่งปัจจัยสำคัญในการแพร่ระบาดในปัจจุบันได้แก่สายพันธุ์เดลต้าที่สามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งเราตรวจพบสายพันธุ์นี้จากแคมป์คนงานก่อสร้างแถวแจ้งวัฒนะและจากการแพร่ระบาดในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมาการระบาดเริ่มแพร่เข้าสู่ชุมชนแล้วนะครับซึ่งการค้นหาผู้ติดเชื้อการสอบสวนโรคและการควบคุมโรคก็ทำได้ยากขึ้นแต่ว่าคาดว่ากลางเดือนกรกฎาคมนี้นะครับสายพันธุ์เดลต้าจะกลายเป็นสายพันธุ์หลักที่แพร่ระบาดอยู่ในประเทศไทยซึ่งวัคซีนที่ไทยใช้อยู่ในปัจจุบันยังไม่สามารถรับมือกับสายพันธุ์เดลต้าได้เห็นได้จากคนที่รับวัคซีน2เข็มแล้วยังสามารถติดเชื้อโควิดได้ดังนั้นรัฐบาลก็จะต้องเร่งกระจายวัคซีนให้ถึงประชาชนให้ได้มากที่สุดร่นระยะเวลาการฉีดให้เร็วขึ้นรวมถึงการฉีดวัคซีนเข็มที่3สำหรับผู้ที่รับวัคซีนครบ2เข็มแล้วซึ่งวัคซีนเข็มที่3ควรเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงหรือวัคซีนชนิด mRNA ครับเพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันให้สูงขึ้นสามารถรับมือกับโควิดได้ดีขึ้นถึงแม้ว่าวัคซีนที่มีใช้ในบ้านเราจะยังไม่สามารถป้องกันโควิดสายพันธุ์เดลต้าได้แต่การได้ฉีดวัคซีนแล้วย่อมดีกว่าไม่ได้ฉีดนะครับเพราะว่าวัคซีนจะช่วยบรรเทาอาการป่วยเมื่อติดเชื้อไม่ให้รุนแรงถึงแก่ชีวิตได้นั่นเองนะครับวันนี้ไอแคนบอกข่าวลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ